สวัสดีครับ ผมนครราชบุรีครับ วันนี้ผมมีพระมาให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันครับ ผมได้เข้ามาใหม่ครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินครับ วัดดอนยายหอมครับ เป็นเหรียญหันข้างครับ อา อายุ แปดสิบ ปีครับ จัดสร้าง สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ องค์นี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ เป็นบล็อกทองคำครับ ด้านหลังนี้ครับ อันนี้จะเป็นบล็อกที่แบบว่าปั๊มแรกๆครับ ด้านหลังยันที่จะเต็มครับ ปกติถ้าบางบางองค์ส่วนมากมันจะด้านหลังบริเวณเนี่ยมันมันจะชัดบ้างเลือนบ้างครับ มันจะติดไม่คมชัดครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ บล็อกทองคำจะดูตรงนี้ครับ นี่ครับ นะครับ เลขแปดครับ ใต้เลขแปดนะครับ จะมีติ่งเกินตรงนี้ครับ จะเป็นของบล็อกทองคำ แล้วก็นี่ครับ บริเวณหน้านี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีขีดขีดซ้อนๆมาครับ บนจมูกไหมครับ พื้นเหรียญนะครับ นี่ก็เป็นจุดดูบล็อกได้เหมือนกัน เป็นรอยตัวนี้คือจะเกิดจากการรีดโลหะนะครับ ไม่ได้เป็นรอยหรือใช้งานอะไรมาครับ เดินเป็นจุดดูง่ายเลยครับ นี่ครับ ดูความลึกความคมหน้าตาหลวงพ่อ สวยมากครับเนี่ยดูติ่งเนื้อเกินตามยันอักขระยันนี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับ ลมดำเดิมๆครับ เนื้อทองแดงลมดำครับ ด้านล่างเขียนหลวงพ่อเงินนะครับ นะครับ สวยมากครับ หลวงพ่อเงินนี่ครับ ผมจะซูมไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังนี้เป็นยันนะทรหดนี่ครับตัวตัวนี้เป็นยันประจำหลวงพ่อเงินเลยครับ แล้วความคมชัดของเม็ดตุ่มๆๆข้างหลังนี่ครับ จะต้องคมชัดมาก ของปลอมของเลียนแบบที่จะไม่มีความคมชัดแบบนี้นะครับ ครับ ต้องจดจำได้ได้เนี่ย ต้องสื่อนะครับ พระราชธรรมภรณ์ครับ นี่ครับ ยี่สิบ มีนา สองห้าหนึ่งสาม ครับ การเจาะหูเหรียญจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ จดจำการเจาะหูเหรียญให้แม่นครับ แล้วขอบตัดครับ นี่ครับ จะเป็นตัดนี้ครับ ตัดฉีกแบบนี้ครับ นี่นะครับ จะมีร่องลึกๆบ้างบางจุด เห็นไหมครับ ซูมไปดูข้างครับ นี่ครับ นี่ครับ การตัดจะเป็นลักษณะนี้เลยครับ ดูด้านล่างครับ ตัดมาด้านล่าง นี่ครับ ตัดฉีกแบบนี้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ทางช่อง YouTube นครราชบุรีครับ สนใจติดต่อโทรได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ หรือติดต่อทาง ไลน์ ดีครับ นคร อาร์ ซี ครับ N A K O R N R C ครับ หรือว่าท่านใดต้องมีพระต้องการขายเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ ส่งพระมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ฝากติดตามกดติดตามเพจนครราชบุรีพระเครื่องนะครับ ทาง Facebook ครับ มันจะมีภาพถ่ายภาพสตูดิโอนิ่งๆ สวยๆครับ คมชัดพระยอดนิยมทั่วไปครับ จะมีภาพลงให้อัปเดตให้ชมกันได้เรื่อยๆครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ